ครับ สวัสดีคร
แนะนำตัวนิดหน่อย
ับ ครับผมชื่อพงษ์นะครับ ผมเป็นหนึ่งในซีดีจากของจังหวัดสมุทรปราการครับ
ครับแล้วก็ที่มาที่ไปของพี่พงศ์ทำไมถึง ปีนี้
ถึงซื้อเวทีมา
อ่า
อ่า มาจัดใช่ไหมครับ
อืม
ก็สำหรับพงษ์นะครับ ผมก็เป็นแฟนนางงามนะจริงๆเป็นคนดูนางงามตั้งแต่เด็กมากๆนะฮะ รวมถึงเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยก็เป็นคนดูนางงามเหมือนกัน แล้วก็ประกอบกับเนี่ยครับ เอ่อ <coughs> partner นะฮะที่เห็นซีดีอีกทั้งหมดห้าท่านนะครับ ก็ <coughs> ได้จังหวะว่า เอ๊ะ มีโอกาสได้ทำสักเวทีหนึ่งนะฮะ จะทำไหม ก็นั่งพูดคุยกันอยู่สักพักหนึ่งเลยฮะ แล้วก็แบบว่า เออ เนี่ย มันก็ มันก็ใกล้ประกวดแล้วนะ ตอนแรกเราก็ลังเลว่าทำดีไหม แต่รู้สึกว่าโอกาสมันมาถึงเราขนาดนี้แล้ว มันจะมีสักกี่ครั้งในชีวิตที่เราจะมีโอกาสได้เป็นเจ้าของ เวทีสักที่หนึ่งนะ ถึงว่าจะเป็นเวที เอ็ม ยู ที จังหวัดเองก็ตามแต่เนี่ย ก็เวทีนี้ก็เป็นเวทีที่มีเกียรตินะครับผม เออ เราก็เลยตัดสินใจซื้อเวทีนี้มานะครับ แล้วก็จัดนะครับ ในระยะเวลาอันสั้นมากๆนะครับ เรามีเวลาอยู่แบบประมาณสองเดือนในการ manage operate ทุกอย่าง แล้วก็รวมถึงส่งนางงามเข้าเข้ากองเนี่ยครับผม
ทำไมเลือกสมุทรปราการ
ทำไมเลือกสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการเป็นจังหวัดที่มีเสน่ห์ นะครับผม เป็นจังหวัดที่พงใช้คอนเซ็ปต์ที่ว่าคนน่ะครับ เหมือนไม่ค่อยเป็นเป็นจังหวัดที่เป็นทางผ่านนะฮะ เราเปรียบเทียบเหมือนน้องปลาสลิด นะครับ น้องสลิดอะครับ ปกติคนไม่ค่อยเห็นหัวปลาสลิดใช่ไหมฮะ
ครับ
ปลาสลิดจะเป็นปลาที่แบบคนเหมือน <laughs> เหมือนไม่เคยเห็นหน้ามันอะไรเงี้ย พงก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยเห็นหัวสลิดมันนะครับผม เราก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย จังหวัดสมุทรปราการเนี่ย ก็เป็นจังหวัดที่ทุกคนมองข้ามเหมือนกัน ทั้งที่จริงก็มีทรัพยากรนะครับ มี เอ่อ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเยอะมากนะฮะ แต่ว่าคนรู้สึกว่า เอ้ย เป็นจังหวัดแค่เป็นทางผ่าน แต่เราเนี่ยพอมาทำงานศึกษาจังหวัดดีๆเนี่ย เราเห็นถึงศักยภาพของจังหวัดนะฮะ เห็นที่ท่องเที่ยวเยอะมาก เราแบบพอไปดู research สถานที่ หูย ที่เก็บตัวเยอะมากครับผม มีที่สวยๆเยอะนะครับ มีธุรกิจที่อยู่มากมายที่อยู่ในสมุทรปราการ เราก็เลยตัดสินใจเลือกจังหวัดนี้มาครับผม
อืมแล้วการร่วมมือกับทางซุปเปอร์ดอท
ครับผม
ที่มาที่ไปยังไงแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆเป็นเพื่อนกันครับ <laughs> จริงๆเป็นแก๊งเพื่อนกันครับผม แล้วก็เราเป็นคนที่ทำงานในด้านอีเวนต์นะครับ
อืม
แล้วก็ทำงานในด้านสื่อมัลติมีเดีย เทคโนโลยีนะครับ ออกแบบภายใน จะสังเกตได้ว่าผมคิดว่ามันอาจจะเป็นจุดเด่นของเวทีเรานะครับ ที่มีคนที่ร่วมมือกัน มีซีดีถึงห้าคนเนี่ย เราเรียกว่าเป็นเออ ดี วี ดี แล้วกัน <laughs> เพราะว่าเหมือนซีดีหลายๆแผ่นนะครับ มีถึงห้าคนและห้าคนเนี่ย มีห้าคนถนัด นะครับ เรามีคนที่เคยทำอีเวนต์มาตลอดทั้งชีวิตเลย ของอย่างพงเนี่ยเปิดบริษัททำเอ่อกราฟิกนะครับ ทำงาน ทรี ดี ทำงาน Virtual Studio Virtual Event มานะครับ มีคนที่เป็นผู้กำกับโฆษณา มีคนที่เป็นคนทำคอนเสิร์ตนะครับ มีคนที่ทำโครงสร้างเวที
อืม
มานะฮะ ก็เลยรู้สึกว่ารวมตัวกันเหมือนเป็น dream team นะฮะ แล้วก็มาทำจังหวัดนี้
อืม
เราก็คือจริงๆเราทำเอาสนุกนะฮะ เรารู้สึกว่าทำงานมันต้องสนุกก่อนเนาะ เราทำเวทีนี้ด้วยความสนุกด้วยความมันที่อยากจะ อยากเห็นเวทีนางงามเป็นยังไง เราก็อยากให้เราทำอะแล้วมันออกมาเป็นได้แบบนั้นครับผม
อืมเอาละเราทราบที่มาที่ไปแล้ว
ครับ
ที่เหลือคือ เรามีของในมือละ
อ่า
อันเนี้ยถึงเวลาละ
ครับ
มีอะไรจะปล่อยของบ้าง
ไม่ได้จะปล่อยของบ้างนะครับ ก็จังหวัดเราเป็นจังหวัดท้ายๆ นะอ่ะเป็นเรื่องขอขอสองเรื่องแล้วกัน เรื่องแรกนะครับ เรื่องแรกเนี่ยจริงๆเราเป็นจังหวัดที่เอ้ยเราเป็นทีม ซี ดี ของเราเป็นทีมที่เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี คิดว่าเดี๋ยวเราจะมีเทคโนโลยีในการโหวตนางงามแบบเรียลไทม์นะฮะผ่านที่นั่งของทุกคนเลยนะครับ เราสามารถเอ่อโหวตนางงามที่ท่านชื่นชอบได้แบบเรียลไทม์สดๆณตอนนั้นนะครับ และคะแนนนะครับก็จะถูกออกมาตัดสินนะเดี๋ยวนั้นเลย คือทุกคนในฮอลล์นะครับจะเป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินนางงามนะครับ อย่างที่สองนะครับ เนื่องจากว่าเราเป็นเวทีท้ายๆและนางงามทุกคนใกล้เข้ากองแล้ว เราสังเกตว่าผู้เข้าประกวดทุกท่านเนี่ยเครื่องเริ่มร้อนกันแล้วอุ่นเครื่องกันมาเต็มที่ เราเลยอยากให้เวทีเราเนี่ยเป็นโอกาสในการที่จะให้ทุกคนมาได้เจอกันนะครับ อยากให้ทุกคนเราก็เลยชวนนางงามจังหวัดอื่นๆนะครับผมมาร่วมเดินนะครับเหมือน celebrate ฉลองความเป็น Goddess of Siam นะครับกับเวทีของเรา ซึ่ง ก็ตอนนี้ก็เรียนเชิญทุกจังหวัดไปแล้ว ก็จะมีจังหวัดที่ตอบรับมาแล้วประมาณ สิบ จังหวัดนะครับ แล้วก็มีเอ่อจังหวัดที่เอ่อเป็นเป็นตัวเก่งแล้วกันมาด้วยนะครับ เป็นชื่อย่อเป็นตัวเลข <laughs> นะครับสองหน่วยสองหน่วยนะครับผมก็เอ่ออันนี้ตอบรับมาแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะเรียนเชิญทุกจังหวัดนะครับ ที่ยังตัดสินใจอยู่หรือยังเคลียร์คิวเคลียร์คิวอยู่นะครับ อยากให้มากันร่วมเดินร่วมสนุกครับ เวทีเรายาว ยี่สิบ เมตรนะฮะเดินสะใจแน่นอนครับผม
อืมนอกจากแสงสีเสียงเทคโนโลยีแล้ว
ครับผม
จะมีอะไรที่เป็นเซอร์ไพรส์ไหมฮะ
อ๋อ อ๋อโอเคเซอร์เซอร์เซอร์ไพรส์แบบจังหวัดบางจังหวัดเลยป่ะฮะ <laughs> แซวเล่นแซวเล่นโอ้ยอย่าอย่าอย่าโกรธกันนะคะ <laughs> โอเคครับเออเดี๋ยวเราต้องรอดูไว้ก่อนถ้าบอกแล้วมันจะเป็นเซอร์ไพรส์ได้ยังไง
อืมแบบว่าแบบว่าแขกรับเชิญพิเศษหรือว่ามีวงดนตรีหรืออะไรไหม
เออใช่ อ๋อ จริงๆมีครับมีแน่นอนนะฮะแต่ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังระหว่างพูดคุยอยู่เพราะว่าโชว์ของเราเนี่ยมีค่อนข้าง detail ค่อนข้างเยอะ นะครับผมแล้วก็จะมีนักร้องนะครับที่ที่อยู่บนเวทีนะครับแล้วก็คิดว่าอาจจะตอนนี้โชว์อะครับที่เราทำอะครับเราทำโชว์กับคนที่เคยทำเอ่อไทยซูเปอร์โมเดล นะฮะก็คาดหวังไว้แล้วว่าเวทีก็จะสนุกแน่นอนอันนี้เรื่องของโชว์เรื่องของ production ก็คือคืนกำไรให้แฟนนางงามนะฮะ
ตอนนี้ยังเปิดรับสมัครอยู่
ใช่ครับตอนนี้นะครับเราเป็นเวทีท้ายๆบอกเลยว่าโค้งสุดท้ายนะครับถ้าอยากรู้สึกว่าผิดหวังจากเวทีไหนมาหรือว่าเป็นเวทีที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยเหลือเวลาสมัครแบบอยากมาสมัครยังอยากมีใจมีไฟนะครับแล้วก็อยากมีมงนะฮะก็มาสมัครที่จังหวัดเราเลยนะครับเอ่อปิดรับสมัครนะครับวันที่ยี่สิบนะครับเอ่อยี่สิบมิถุนายนนี้นะครับก็เอ่อถ้าสมมุติรู้สึกว่า เอ่อชีวิตนี้อยากทำตามความฝันสักครั้งก็ให้มาที่จังหวัดเราได้เลยครับ
อืมดูจาก production แล้วใหญ่โตอลังการมาก
ครับ
อ่า เรียกว่าทุ่มทุนมาก
ครับผม
บอกตัวเลขได้ไหม หรือว่า
อ้าว
จะขอสปอนเซอร์อีก
อ้าวโอเค จริงๆอะครับ เราอยากอยากทำให้ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยเรื่องตัวเลขเนี่ยพูดตรงๆว่าตอนนี้ยังไม่นิ่งเลย ยังไม่นิ่งเพราะว่ามันถูกเติมเข้ามาเรื่อยๆตามสปอนเซอร์ที่เข้ามานะครับ ถ้าสมมติเรารู้สึกว่าแฟนนางงามเอง หรือว่าชาวสมุทรปราการเองนะครับที่สนใจอยากทำให้จังหวัดสมุทรปราการยิ่งใหญ่ไปด้วยกันนะครับ ก็ยังเปิดรับสปอนเซอร์อยู่ และทุกสปอนเซอร์ที่เข้ามาก็จะทำให้เวทีเรายิ่งใหญ่แน่นอนครับ
อืมติดต่อช่องทางไหนบอกเลยครับ
ได้ครับ ติดต่อที่ช่องทางนะครับ MUT สมุทรปราการนะครับผมได้ที่แฟนเพจได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าติดต่อเข้ามาเดี๋ยวเราก็จะมีให้เก็บรายละเอียดนะครับส่งไปให้นะครับ ติดต่อทางนั้นเลยเออเป็นติดต่อที่แอดมินเออน้องสลิดนะครับผมสักครู่นะครับพี่อาร์พี่อาร์พี่อาร์
อืม เบอร์
ขอขอขอเบอร์สปอน ครับผมสามารถติดต่อสปอนเซอร์ได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ นะครับ แปด เก้า สอง นะครับ สี่ เก้า แปด เก้า นะครับติดต่อที่คุณอาร์ตได้เลยนะครับ หรือว่าทักมาในแฟนเพจแอดมินปาสลิด <laughs> นะครับผม MUT สมุทรปราการได้นะครับเดี๋ยวน้องสลิดคอยตอบอยู่ครับ
อืมพูดถึงกำหนดการ
กำหนดการนะครับผมก็เราทำการเราเนี่ยไทยมากเพราะเราต้องการนางงามพร้อมสรรพเนาะเราปิดรับสมัครวันที่
นิดนึง
ยี่สิบ แต่ระหว่างเนี่ยครับคนที่สมัครมาแล้วเนี่ยเราก็จะเตรียมตัวให้เข้ากองกัน เราเข้ากองตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับอันนี้จะเป็นการ train เพื่อให้พร้อมโดยเฉพาะเลย แล้วหลังจากนั้นเราจะเก็บตัวในช่วงปลายเดือนนะครับก็ตอนนี้ที่เล็งๆไว้ก็จะเป็นลงพื้นที่ที่สมุทรปราการนะครับตั้งแต่ประมาณวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะครับผมแล้วก็วันที่ สามสิบ สามเอ่อวันที่ สามสิบ วันที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นการซ้อมใหญ่นะครับเราก็คือเช่าหอเอาไว้ซ้อมงานโดยเฉพาะเลยนะครับเวทีใช้เวลาติดตั้งสองวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนมาดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการขายบัตรนะครับผมในประมาณวันอังคารนะครับทาง Event Pop นะครับบัตรมีตั้งแต่ราคา แปดร้อย หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ สองพันห้าร้อย นะครับก็อยากให้ทุกคนลองมาซื้อกันหลังงานนะครับมี after party มี party อี ดี เอ็ม สนุกๆให้ทุกคนได้จอยกันบนเวทีได้ด้วยครับ
ครับสุดท้ายนี้ฝากถึงเวทีนี้แล้วก็ติดตามเวทีเรา
ได้ครับก็เวทีเรานะครับเกิดขึ้นจากความตั้งใจของคนที่ชอบดูนางงาม แล้วก็คนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้าน production ในแขนงต่างๆนะครับ เราเนี่ยอยากทำให้คนสมุทรปราการเป็นที่เลื่องลือเป็นที่จดจำนะฮะให้ทุกคนครับกลับมาไม่มองข้ามจากสมุทรปราการ เห็นหัวจังหวัดสมุทรปราการนะครับ แล้วก็อยากแสดงพลังของชาวสมุทรปราการครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะครับติดตามเอ่อ MUT สมุทรปราการกันให้ดีๆนะครับ เรามีของดีปล่อยแน่นอนครับ
อืมแล้วก็ final เราวันที่ที่ไหน
อ๋อ final นะครับเราจัดวันที่สองนะครับที่ไบเทคบางนานะครับเออเป็นพีราชอนะครับผม อ่ะเวลานะครับเราเริ่มเอ่อ show time นะครับที่อยู่ที่หนึ่งทุ่มนะครับผมก็มารอกันหน่อยได้เลย หน้างานก็จะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันแล้วก็พบปะแฟนเออนางงามแฟนนางงามของจังหวัดอื่นๆด้วยครับ
อืม ครับสุดท้ายนี้ฝากถึงว่าเอ่อเชียร์เชียร์นางงามสมุทรปราการด้วยอะไรยังไงไหมครับ
ครับผมครับผมก็อยากให้ติดตามชมเชียร์นะครับเออนางงามของสมุทรปราการด้วยฝากเชียร์ผู้เข้าร่วมประกวดนะครับจังหวัดสมุทรปราการ เรายังเป็นเวทีที่ยังรอเปิดรับทุกท่านอยู่นะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาสมัครมา enjoy มา celebrate ความเป็นผู้หญิงกับเวทีนี้กันครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ